ครับ ใครจะเป็นผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ So but before without further ado จะต้องขอรับเกียรตินะครับจากท่านพลตำรวจตรีประชารัตนพันธ์นะครับท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเรียนเชิญครับ
คุณ ผู้ที่เข้าสัมมนาทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลา มา ร่วมสัมมนาในวันนี้
Time to join us today.
ปัจจุบันได้มีบทบาทสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ผู้คนทั่วทั้งโลก
Nowadays, the digital and also the technology is including for all of us all over the world.
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในวิถีชีวิต และเศรษฐกิจ ของชาวโลก
And it changes our daily life and also the economic of the world as well.
ดังนั้นพวกเรานะครับในฐานะที่เป็นคนไทย ก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ และก็ปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีและสินทรัพย์ทางดิจิทัล
To the world situation as well, especially the digital this one.
เตรียมความพร้อมในการที่จะ เป็น Crypto City นะครับเหมือนกับหลายเมืองอย่างเช่นไมอามี่ของสหรัฐอเมริกานะครับ ในเมืองไทยแล้วก็เป็นแห่งแรกของอาเซียนนะครับ จัดงานสัมมนาในวันนี้ร่วมกับ United Token ซึ่งเป็นเจ้าของ Crypto Coin และก็ Decentralized Application 17 จังหวัดเลยครับ
ไทยลาให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของสิ่งที่อยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เก็บเกี่ยวไปนะครับแล้วก็นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ
Was a builder. I build houses in my hand with my hands.
ครับผมสำหรับ background ของเขานะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ เริ่มต้นจากการสร้างบ้านด้วยตัวเขาเองนะครับ คุณจะได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยนะครับ
And that means, but it is a